เฮ้ยทุกคนวันนี้ scp funny มีตัวนี้มานะครับเป็นของเล่นเฮลิคอปเตอร์นะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู เปิดสวิตช์ข้างล่างแล้ว เห็นไหม จะปล่อยแล้วนะทุกคนจะปล่อยแล้วนะ ว้าว โอ้ย เห็นไหมมันได้ขึ้นเองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้
เฮ้ยทุกคน มันไปไกลมากเลยทุกคน ต้องเอารองเท้าตีเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม เดี๋ยวจะลองปล่อยอีกครั้งนะ
นู่นปล่อยขึ้นไปแล้วอยู่ตรงนู้น
อ่ะเรามาลองปล่อยใหม่อีกรอบนะทุกคนมันแรงมากเลยทุกคนเครื่องบินลำนี้ ไปแล้วทุกคนไปแล้วเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เครื่องบินมันลอยหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคนช่วยกันหาหน่อย หายไปไหนหาไม่เจอเลยทุกคนนั่นไง เครื่องบินเมื่อกี้มันน่าจะกลายเป็นไซเรนเฮดหัวเครื่องบินครับทุกคนนั่นไงเห็นไหมเฮ้ย นั่นไงทุกคนเห็นไหมโอ้โหทำไงดีอะทีนี้ไปดีกว่าไป